เมื่อคนในเกมสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
เล่นเปล่า
หนึ่งพี่
โอ้โห มันบอกแป๊บหนึ่งพี่
เขาบอกว่าเล่นพี่ไม่ใช่แปบนึ่งพี่ หูเป็นไรก่อน 555
พูดเมื่อกี้ใหม่ดิพูดอะไรวะ
ไม่ผมบอกว่าให้ทุกคนน่ะเต้นท่าไว้
อ๋อ ตามใจเด็กมันหน่อยวันหนึ่งพี่
ได้เอลดีไหม
แม่งโทรมาอีกแล้วหนึ่งสองสาม
อืม นานซะด้วยไอสัตว์เสือกเต้นนาน
ไปละ ไปละไปละ
เอ้าไอ
มึงเอาแค่นี้
เออ ไปเถอะเออไปซะ ไอ้เหี้ยอะไรของมันวะ กูปวดจิตกับมึงกูเจอแต่ละคนเนาะ